ครับสวัสดีครับสำหรับหลักสูตรนี้ก็เป็นเรื่องของหลักสูตร Update TAS ฉบับสำคัญ สี่ ฉบับนะครับ ซึ่งในส่วนของ TAS ก็คือ Thai Accounting Standard ก็คือมาตรฐานการบัญชีนะครับ ในปัจจุบันโดยภาพรวมนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียกว่ามาตรฐานการรายงานทางการเงิน และในส่วนของมาตรฐานการรายงานทางการเงินนั้น ก็จะประกอบด้วยมาตรฐานการบัญชีฉบับต่างๆ และมาตรฐานการรายงานทางการเงิน ซึ่งในส่วนของมาตรฐานการรายงานทางการเงิน และมาตรฐานการบัญชีนั้นเนี่ยปัจจุบันก็จะอยู่ในกลุ่มของ ที เอฟ อาร์ เอส for พี ไอ อี นะครับก็คือมาตรฐานการรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันแล้วสำหรับกิจการที่เป็น เอ็น พี เอ นะครับท่านก็จะสามารถ เรียนรู้ประกอบทำความเข้าใจนะครับเพื่อให้นำไปประยุกต์ใช้กับในส่วนของมาตรฐาน เอ็น พี เอ ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อการอบรมนะครับที่เป็นมาตรฐานหลักๆสี่ฉบับ ก็จะเป็นมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบหก เรื่องที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะครับ ที เอส number สิบหก มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ ยี่สิบสาม ต้นทุนการกู้ยืม ที เอส number ยี่สิบสาม มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบหก การด้อยค่าของสินทรัพย์ ที เอส number สามสิบหก และฉบับที่ สี่ นั้นเป็นมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบเจ็ด เรื่องประมาณการหนี้สิน หนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้น และสินทรัพย์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ที เอส number สามสิบเจ็ด และสุดท้ายเราก็จะต้องพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี คราวนี้เรามาดูนะครับ โดยสรุปสำหรับเนื้อหาของหลักสูตรนี้นะครับ ในส่วนของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบหก เรื่องที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ที เอส number สิบหก นั้นนะครับ เราจะพูดถึงคำนิยาม การรับรู้รายการ นะฮะ ต้นทุนเริ่มแรก ต้นทุนที่เกิดขึ้นภายหลังนะครับ การวัดมูลค่าเมื่อรับรู้รายการ ส่วนประกอบของราคาทุน การวัดมูลค่าของราคาทุน หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาดูว่า ทางเลือกที่มาตรฐานกำหนดให้เราสามารถเลือกได้ก็คือเรื่องของการวัดมูลค่าภายหลังการรับรู้รายการ ว่าเราจะใช้วิธีราคาทุน หรือวิธีตีราคาใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีแนวปฏิบัติและวิธี ปรับปรุงรายการบัญชีให้กับท่านได้ทราบนะครับ นอกจากนั้นแล้วส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแสดงรายการณวันสิ้นงวดก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคา การด้อยค่า และการตัดรายการบัญชี สุดท้ายสำหรับมาตรฐานฉบับนี้ก็จะคงจะพูดถึงเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล และนอกจากนั้นแล้วในมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบหก นั้นนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็มีประเด็นของการปรับปรุงแก้ไขด้วย ซึ่งเราก็จะพูดคุยในประเด็นที่สำคัญสำคัญให้ทุกท่านได้ทราบด้วยนะครับ ส่วนในกลุ่มที่สองเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวเนื่องกับมาตรฐานการบัญชีฉบับที่สิบหกก็คือเรื่องของต้นทุนการกู้ยืมนะครับตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ยี่สิบสามก็คงจะต้องมาทำความเข้าใจเหมือนกันครับว่าคำนิยามของต้นทุนการกู้ยืมหมายถึงอะไร เราจะรับรู้รายการได้อย่างไร และต้นทุนการกู้ยืมที่อนุญาตให้รวมเป็นราคาทุนของสินทรัพย์นั้น ทางมาตรฐานได้กำหนดไว้อย่างไรบ้าง มูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์ที่เข้าเงื่อนไขสูงกว่ามูลค่าที่จะได้รับคืนหรือไม่นะครับเราก็จะมีแนวปฏิบัติของมาตรฐานกำหนดไว้ ในขณะเดียวกันแล้วในเรื่องของต้นทุนการกู้ยืมก็จะต้องพูดถึงประเด็นว่าเราจะเริ่มต้นรวมต้นทุนการกู้ยืมเป็นราคาทุนของสินทรัพย์เมื่อใด และจะหยุดพักการรวมต้นทุนการกู้ยืมเป็นราคาทุนของสินทรัพย์เมื่อใด ในขณะเดียวกันแล้วก็จะต้องมีเรื่องของการสิ้นสุดด้วย การสิ้นสุดการรวมต้นทุนการกู้ยืมเป็นราคาทุนของสินทรัพย์และจบด้วยการเปิดเผยข้อมูลนั่นเองนะครับ ส่วนในมาตรฐานฉบับที่สามเรื่องการด้อยค่าของสินทรัพย์นะครับ ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่สามสิบหก ที เอส number สามสิบหก เราก็จะพูดคุยกันถึงคำนิยามที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการด้อยค่าจะมีคำนิยามอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง การระบุสินทรัพย์ที่อาจจะเกิดการด้อยค่านะมาตรฐานกำหนดไว้อย่างไร การวัดมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับคืน การวัดมูลค่าที่คาดว่ารับคืนของสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนในกรณีที่กิจการมีสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนั้นนะครับเราจะมีการประเมินเกี่ยวกับเรื่องการด้อยค่าอย่างไร ในขณะเดียวกันแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจถึงความหมายของมูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการจำหน่ายและมูลค่าจากการใช้ซึ่งทั้งสอง สองความหมายอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของการพิจารณาเรื่องการด้อยค่านะครับและสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจยิ่งขึ้นก็คือเรื่องของการรับรู้รายการและการวัดมูลค่าของผลขาดทุนจากการด้อยค่านะครับหน่วยสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดเงินสดและค่าความนิยม การระบุหน่วยสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดเงินสดอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะพิจารณาเรื่องการด้อยค่าเนี่ยเราจะดูว่าเราจะพิจารณาการด้อยค่าเป็นรายสินทรัพย์รายตัวหรือจะพิจารณาจากหน่วยสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดเงินสดนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะต้องมาทำการประเมินว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับคืนและมูลค่าตามบัญชีของหน่วยสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดเงินสดนั้นเรามีวิธีการอย่างไรเมื่อเกิดผลขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์นะครับเราจะดำเนินการอย่างไรสำหรับกรณีของหน่วยสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดเงินสดนะครับและขณะเดียวกันแล้วมาตรฐานได้กำหนดวิธีการไว้ว่าถ้าหากว่าทรัพย์สินของเราอาจจะด้อยค่าลดลงหรืออาจจะไม่มีการด้อยค่าแล้วจะกลับผลขาดทุนจากการด้อยค่าอย่างไรนะครับการกลับรายการผลขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์แต่ละรายการนะครับและการกลับรายการผลขาดทุนจากการด้อยค่าของหน่วยสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดเงินสดตลอดจนการกลับรายการผลขาดทุนจากการด้อยค่าของค่าความนิยมและจบตรงเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเช่นกันครับ ส่วนในมาตรฐานฉบับที่สี่นะครับเป็นเรื่องของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่สามสิบเจ็ด เรื่องประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้นสินทรัพย์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับตาม ที เอส number สามสิบเจ็ด นะครับ เหมือนเดิมครับเราควรจะต้องเริ่มต้นจากการเรียนรู้ว่าคำนิยามที่เกี่ยวข้องของมาตรฐานฉบับนี้มีอะไรบ้างนะครับประมาณการหนี้สินและหนี้สินอื่น ความสัมพันธ์ระหว่างประมาณการหนี้สินกับหนี้สินที่อาจเกิดขึ้น การรับรู้ประมาณการหนี้สิน หนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้นหมายถึงอะไรสินทรัพย์ที่อาจจะเกิดขึ้นหมายถึงอะไรนะครับและเรามีวิธีการวัดมูลค่าอย่างไร นอกจากนั้นแล้วต้องทำความเข้าใจถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่อาจจะมีผลกระทบต่อการที่เราจะต้องปรับปรุงหรือเปิดเผยข้อมูลนะครับการจำหน่ายสินทรัพย์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น รายจ่ายที่จะได้รับชดเชยนะครับ การเปลี่ยนแปลงประมาณการหนี้สินนะครับการตั้งประมาณการหนี้สินนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตั้งไว้ตลอดแต่อาจจะมีเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงประมาณการหนี้สินได้ การนำประมาณการหนี้สินมาใช้ขาดทุนจากการดำเนินงานในอนาคต และเราจะต้องทำความเข้าใจอีกครับว่ามีสัญญาที่สร้างภาระไหม การปรับโครงสร้างและก็เหมือนเดิมครับหลักการของมาตรฐานก็จะจบเรื่องการเปิดเผยข้อมูลนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นโครงร่างหรือเป็นเค้าโครงของเนื้อหาหลักสูตรที่เราจะคุยในสี่มาตรฐานและสุดท้ายใน กลุ่มที่ห้านะครับก็จะเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีซึ่งก็จะประกอบด้วยสามหมวดหลักๆนะครับหมวดที่หนึ่งเป็นเรื่องของบททั่วไป หมวดที่สองหลักการพื้นฐานของจรรยาบรรณและหมวดที่สามการนำหลักการพื้นฐานไปปฏิบัติครับ